อันนี้ก็อุปคุต อันนี้ก็องค์อุปคุตข้างหน้า พระอุปคุตจกบาตร กินบ่เบิด กินบ่เสี้ยน ทุกอย่างบ่แม่นเรื่องบังเอิญ บ่มีคำว่าบังเอิญ ค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ ตามจุดต่างๆ เนาะค่ะ ท้าววิรูปักษ์ มื้อเช้าเพิ่งเว้าเรื่องความฝันเนาะ ได้ยินบ่ นอนตื่นขึ้นบอกว่าฝันเห็นว่า ฝันเห็นปู่ท้าววิรูปักษ์ จะแม่นนำมาคักมาแน่เนาะปู่เนาะ เพิ่งเว้ามื้อเช้าอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ความเชื่อความศรัทธาไผมัน ข้อยฝันเห็นองค์ท่านปู่ท้าววิรูปักษ์มื้อคืน ฝันว่าได้ไปสักการะพระธาตุใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ ความฝันเนาะค่ะ มันก็อาจจะแบบชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะค่ะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ กะท่านพ่อ ท่านปู่ท้าววิรูปักษ์เนาะค่ะ ไปนำมา บ่แม่นเรื่องแปลกดอก ถ้าบ่มีบุญสัมพันธ์บ่ได้มา สาธุ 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 บุญกุศลใดลูกหลานเฮ็ดมา ลูกหลานขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อนุโมทนาสาธุบุญ ขออนุโมทนาสาธุบุญเด้อ ให้ท่านพ่อไปนำไปตามมาให้มากด้วยโชคลาภ สาธุ เอราปัฏฐะ สาธุ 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 บารมีท่านปู่ ขอให้ลูกหลานมากด้วยโชคลาภ ไปไสกะ องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่นางไม้ แม่นางตะเคียน เห็นกะเมตตาเด้อ สาธุ โอ้ ลมพัด เดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรเนาะค่ะ พระอุปคุตเนาะค่ะพี่น้อง กินบ่เบิด กินบ่เสี้ยนเนาะค่ะ เจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการตั้งจิตอธิษฐาน พี่น้องอยากได้หยังก็อธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา รวดเร็วทันใจค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ขอให้ลูกหลานเดินทางไปไส แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นที่รักใคร่ขององค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุ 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 กินบ่เบิด กินบ่เสี้ยนเด้อ พระอุปคุตกะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ผู้ใดที่บูชาเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่ากินบ่เบิด กินบ่เสี้ยนเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตกะอุดมสมบูรณ์ อุ๊ย อันนี้ตัวเลขเดียวที่เจี๊ยบเขย่าเลยอะ เพราะว่าอยู่ในคอเจี๊ยบกะอุปคุต นี่ อันนี้ก็อุปคุต อันนี้ก็องค์อุปคุตข้างหน้า พระอุปคุตจกบาตร กินบ่เบิด กินบ่เสี้ยน ทุกอย่างบ่แม่นเรื่องบังเอิญ บ่มีคำว่าบังเอิญ เพราะว่ามื้อเช้าตื่นขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้เว้ากับแฟนเจี๊ยบอยู่ว่า ฝันเห็นท่านปู่ท้าววิรูปักษ์เนาะค่ะ มื้อเช้าเพิ่งเว้าเองเนาะ ฝันเห็นปู่ท้าววิรูปักษ์ แล้วก็พระที่เพิ่นจะสร้างกะ หินก็เอามาจากแม่น้ำโขงเนาะ แล้วเราเป็นลูกหลานลุ่มแม่น้ำโขงด้วย ลูกหลานปู่พญานาค แต่กะเท่าที่สังเกตเนาะค่ะ ตามจุดต่างๆ จะมีองค์พญานาค แต่อยู่นี่มีพญานาค มีอีหลี ขนแขนขนหัวลุก โอเค ปู่ก็ไปนำมาค่ะ แต่ก็ฝันเห็นพระแบบพระรูปเดียวเด้ บ่ได้มีพระหลายรูปเด้ เมื่อคืนฝันเห็นเพิ่นนี่แหละรูปเดียว บางคนก็อาจจะคิดว่าความฝัน แต่ข้อยว่ามันบ่แม่นความฝัน มันเป็นนิมิตค่ะ อีกอย่างหนึ่ง สร้างได้แบบงามแฮง แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีโชคมีลาภเราจะกลับมาทำบุญเนาะค่ะ บ่ต้องแปลกใจดอกว่าเป็นหยังข้อยถืกเลขดู๋ๆ เอาเงินไปไส ข้อยก็เอาเงินหาทำบุญตามสถานที่ต่างๆ เนาะค่ะ ที่มีบุญสัมพันธ์ สาธุ มื้อนี้เวลาก็อาจจะจั่นจ้อแหน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าจะเดินทางไปอีกสถานที่หนึ่งอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะพยายามเนาะค่ะ เจ้าแม่กวนอิมบ่ บ่มีปู่พญานาค แต่สังเกตรอบๆ เพิ่นจะขุดคลองอ้อมไว้เลยเนาะ เป็นคลองอ้อมพื้นที่ไว้เลย สาธุ สาธุ มื้อนี้ลูกหลานมีบุญสัมพันธ์ได้มากราบไหว้ ขอบารมีองค์เทพเทวา บ่ว่าลูกจะเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มากด้วยโชคลาภอุดมสมบูรณ์ สาธุ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งข้างหลังอีกค่ะ แต่ก็มีพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็แวะเวียนมาทำบุญเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็มีถวายสังฆทาน แต่ถ้ามาบ่พ้อพระเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีเบอร์โทรเนาะค่ะ สามารถโทรแจ้งได้เนาะค่ะพี่น้อง หม่องใดเจริญเจริญก็บ่ค่อยไปดอกข้อย แต่สังเกตจะมีสระน้ำอ้อมเลยเด้น่ะ เนาะ มีปู่พญานาค น่าสิเป็นหม่องนี้ล่ะ ฝันเห็นเมื่อคืน แต่ฝันว่าฝนตกแบบเปียกเลยเด้ ถ้าฝันเปียกฝนนี่ถืกเลขหลาย หลายแบบ หลายแบบ โอ้ สุดๆ เลยแหละ ถ้ามื้อใดฝันว่าเปียกฝนนี่ ข้อยแฮ่งถืกกันอยู่กับน้ำ กำลังเว้าอยู่ว่าฝันเห็นท่านปู่ท้าววิรูปักษ์ เพิ่นสร้างหลายเนาะ สาธุ ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ รวยค่ะ รวยเฮงปังค่ะพี่น้อง เฮามีบุญสัมพันธ์ดอก เฮาจั่งได้มาพบพ้อกันเนาะค่ะ เดี๋ยวข้อยขอย่างเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นเอาหยังไปถ่วงไว้อะ มีบุญสัมพันธ์จั่งได้พบพ้อกันเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือใดๆ ก็ตามแต่เนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญเนาะค่ะ ถ้าเฮามีบุญสัมพันธ์ มีบุญบารมี บุญวาสนาเนาะค่ะ บุญคำเดียวเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างหลายเนาะ เพิ่นน่ะกำลังสิเฮ็ดเนาะ แต่เพิ่นก็ค่อยๆ เฮ็ดเนาะ ขัดแบบคูแบบรอบเลย รอบสระ รอบพื้นที่เลยเนาะ เท่าที่สังเกตเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีรูปปั้นปู่พญานาคตามจุดต่างๆ เพิ่นก็น่าจะสายพญานาค ก็เพิ่นน่าสิกำลังหาปัจจัยแหละเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย คือบ่ให้หนูถืกจัก 70-80 ล้านก่อนนะปู่ งวดนี้ ลอตเตอรี่ซื้อมานี่ ให้หนูถืกอัน บ่ต้อง 70-80 ล้านก็ได้ งวดนี้หนูขอจัก 5-6 ล้านพอ บ่เอาหลายดอกปู่ ระฆังแก้วบารมี เพิ่นกำลังสร้างพี่น้อง แต่ก็บ่ทันได้แล้วดีดอก ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปเถาะ ทันถึงเวลา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ เนาะค่ะ ก็จะเป็นคูสา ตรงนั้นก็จะเป็นเจดีย์ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ แต่ละหม่อง ข้อยไป สังเกตเบิ่งสิมีจอมปลวกอ้อมเลยเนาะ ผุดขึ้นเห็นบ่ เต็มเลย ขลังขนาดเลยแหละหม่องนี้ ที่หม่องนี้นี่ เทวดาหลาย เบิ่งน้ำพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำเนาะ เพิ่นก็ขุดคูล้อม ล้อมไว้เลยแหละ ล้อมพระมหาเจดีย์ไว้ บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะ สาธุค่ะ